สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาเบิ่งผลของไอ้วันที่หนึ่งของมื้อวานนี้เนาะจ้ะเนาะมื้อวานนี้ก็เข้าไปฮานอยพิเศษก็คือเข้าไปที่เลขสองฮานอยปกติก็เข้าไปที่เลขศูนย์เนาะจ้ะฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ก็คือไอ้เข้าไปที่เลขหกกับเลขศูนย์เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ แอดก็มีแนวทางมาให้วิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะของ ของวันที่สองนะจ๊ะเนาะของวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะเนาะ เลขวิ่งเด่นพิเศษ ก็จะมี ไอ ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ปกติก็จะมีเอ่อ สี่ เจ็ด แปด วี ไอ พี ก็มี ศูนย์ สาม สี่เนาะจ้ะ แอดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางต้องให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินใจและพิจารณาว่าสิวิ่งตามแอดหรือบ่หรือจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินใจเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า